อุ้ย ตายไหมเนี่ย โอ้โหหายแล้ว มาหน่อยเพื่อน เพื่อนมังกรเกตมันจะเห็นตรงกลางหรือเปล่าตัวสองตัวครับริกเตอร์ไม่เอาตัวมาดิครับ เพื่อน เพื่อนดึงให้โอเค เฮ้ย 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 สเต็ปนี้พี่โคตรเท่ โอเคชาวเช็คนะครับระหว่างที่ผมโดนแบนนั้นผมก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์นะครับคือที่ที่ถามว่าผมหายไปไหนว่าสิบสี่วันผมโดนแบนจาก วาย ที นะครับตอนนี้ก็งอมงอมก็มาเล่นนะครับมาวัดฝีมือตอนตอนนี้มีคนขอมาเป็นผู้ลาดป่านะครับก็ไปอ่านคอมเมนต์มาผมก็จะมีเวลาว่างทำนะตรงนี้นะครับผม rune ผมไม่แน่ใจแล้วผมไม่ค่อยได้เล่นมูราดป่าเอาเป็น rune เจาะร้อยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปชนในตัวเกมเลยผมจำได้ว่ามีคนเคยบอกว่าอ้อยเนี่ยไม่ชอบมูราดนะครับ แล้วผมก็ไม่ชอบป่าด้วยนะครับ <laughs> คือเล่นป่าไม่ค่อยเก่งกันแหละเออ timing ผมมันแปลกๆ timing ป่าแล้วก็เลยไม่ค่อยจะได้เล่นมาร์เป็นมูราดป่านะแต่ที่ก็จะเล่นเป็น offlane เรื่อยๆนะครับตัวมันก็ หาทำหานู่นหานี่มีตัวไม่แกล้งเขาในเกมเกมนั้นมูราดก็เป็นตัวที่เล่นง่าย ในเกมเกมนั้นไปเลยครับ สำหรับ offlane ของเราก็เป็นเรียวมาชนกับยีน่าก็ แล้วแต่เชิงสองตัวนี้แล้วแต่เชิงนะครับ ไม่น่าเชื่อว่า เจอกันอีกแล้ว อุ้ยโอ้ติด ช่วงกำลังงอมเลยช่วงกำลัง ทำอะไรดีอ้าวคอมเมนต์ดีกว่าเพื่อนๆของมาเดี๋ยวผมจะ จัดให้ บุญเราไปแล้วครับ ออยเป็นตัวแบบต้นเกมน่าจะโดนกันบ่อยนะครับ lane level หนึ่งไม่ออกจากป่าแล้วพอฟาร์มแดงปุ๊บ offlane สู้กันปุ๊บมันออกมาเลย โอเค ลงมาล่างอันนี้ขอยัดปาด แต่ว่าแกล้ง carry ก็ลำบากนะครับ เราขับเราสับเขาเนี่ยเขากด skill สองรอ กูดาวมันพอๆด้วย เราไปสับไม่ก็กดเราไปสับเขาก็กด นี่เป็นเรื่องที่น่าเศร้า อันนี้ไม่กดหรอเพื่อน <laughs> เรื่องกาเมียชวนละมุนกันเนี่ยว่าผมว่ารอลัดมังกรดีกว่ารู้สึกว่าเพื่อนน่าจะโซนให้ไม่ได้ครับ เท้าอุ้ย ตายไหมเนี่ย โอ้โหหายแล้ว มาหน่อยเพื่อน เพื่อนมังกรเกตเพื่อน โซนหน่อยเพื่อน โอ้ยเรียบร้อยครับตอนนี้ มันน่าจะถอยๆไปเลยผม แต่ปกติแล้วมันก็ มันต้องมาโซนผมก็ไม่เข้าใจไม่เป็นไรครับเรามาเล่นกันต่อ โอ้ยเอา Dark Slayer คืนมาก่อนครับเขาเรียกว่า object ฝั่งเขาได้มังกรฝั่งเราต้องได้อะไรสักอย่างครับ มีเช็คตรงนี้ปึ๊บไม่เล่นครับ อยู่กันสามคน ปา timing ไปก่อนแล้วกันครับตรงนี้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
มันจะเห็นตรงกลางหรือเปล่าตัวสองตัวครับริกเตอร์ไม่เอาตัวมาดิครับ เพื่อน เพื่อนดึงให้โอเค เพื่อนติให้ครับดาซี่ดาซี่เอาให้ แต่แปลกๆหน่อยนะครับผมก็เล่นปลาไม่ค่อยเก่ง
ถอย
ถามว่า offlane เก่งหรือไม่ก็ไม่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
<laughs> กูจะบ้า ฉันจะ crazy ฉันต้องไปเคลียร์อะไรให้เพื่อนก่อน โดนยีน่าโซโล่รัวๆเลยครับ offlane แต่ว่าตัวนี้ โหดจัด ไม่ธรรมดาครับ ดาซี่เก็บ stack รอเล่นตรงกลางครับทุกคนเล่นเป็นกันหมดแรงนี้ไม่มีครับตัวคนเล่นไม่เป็นมีแต่คนเก่งกับเก่งกว่าเออมีแต่เก่งกับเก่งกว่า ป่ะตรงนี้
ป้อมเลน Dark ของเรา
บนก็โดนโอเค
ป้อมเลน
โหดจัดเลยครับตอนนี้ score kill อยู่ที่สี่นะ เราเราสี่ฝั่งเขาสิบเอ็ดละ ยิง offlane หัวเคลียร์เลนให้เพื่อนก่อนครับ น่าจะมาอีก wave อะ ตรงกลาง โอเคจริงผมขึ้นลงของผิดนะครับจริงน่าจะขึ้นเป็นโซลิเวอร์ก่อน มาจริงด้วยวะเลนบน ฝากบนด้วยเพื่อน timing กูเสียหมดละ โจมตีครับ สับปะรดเบเฮ้ยไอ้เย่กูไม่น่าเลยมันกด ulti แล้วเพื่อนกูตาย โอ้ เอาเลยเพื่อนมันโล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 จัดโลจัดเอ๋ได้ไปสอง กดสองแล้วโจ๊กกดสองโอเคได้ flicker ได้ flicker ได้ flicker สวยแล้วได้ flicker สวยแล้ว แต่ต้องกลับก่อนครับ บนเข้า เฮ้ย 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 step นี้พี่โคตรเท่ไอ้เชี่ย โอ้เอาเรื่องจัดครับ งอมไปเลย เล่นไม่เป็นละเกม RoV โอเค อย่างเว้ยไม่แพ้เลย ป้อมไหนไม่แตกป้อมใหญ่ไม่แตกก็ยังไม่แพ้มา สวยครับ กันล่าง กลางเวฟแต่กลางน่าจะไม่มีคนไปโหมีวายูเอ แตกแล้วนะ ใจดีน้อง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Thousand years of the blink of an eye to me.
ป้อมของประโคตรอุ้ย หลบเฮ้ยตีหนึ่งที สวด กูเอาเกมเกมนี้
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอเคตามคือเกมนั้นตอนนี้คือตามแบบตามเลยนะครับตามก็พยายามเคลียร์ creep ให้ได้มากที่สุดนะ พยายามเคลียร์ creep ให้ได้มากที่สุดนะครับ พอป้อมข้างนอกก็ไปหมดแล้วฝั่งเขาแบบโคตร clean นะเหมือนแทบจะไม่ได้ลดเลือดเลยครับป้อมฝั่งเขา
A slice in time.
เออเอากูกดเลยกูไม่อยากเล่นแล้วเพื่อน
I'm coming for you.
กูขี้เกียจเล่นแล้วกูอยากไปเล่นเกมใหม่แล้ว
Here's your timely demise.
มาเช็คเฉยๆนะครับเนี่ย รองัดเลยครับวิกเตอร์
A slice in time.
ลังสาม object ต้องมีคนไปเอาแปดนาทีแล้วผมคิดว่าเขาน่าจะอุ้ย โอ้ผมก็โอ้เกิน กูโผล่ไม่ได้เลยว่ะ <laughs> Hutton เล่นปากการันตีดาวหาย
โจมตี
<laughs> การันตีดาวให้ เล็งโจ๊กว่ะตัวหน้าผมแต่ว่าตัวหน้าหลุดมาทำไงดีวะ หลุดเพื่อนตัวหน้าเอาตัวหน้ากันโอเค เบรกที ได้มาสองได้มาสองสวยอยู่ได้มาสอง บนแตกล่างแตกเหลือกลาง คติประจำใจทุกวันนะครับคติเตือนอุ้ย
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
แม่งโจ๊กเกอร์ กวนติโดนลูกครับคติประจำใจของเราคือป้อมน้อยกันง่ายนะครับ ป้อมมากกันยาก
Only a
เราให้กำลังใจตัวเองไว้ก่อนนะครับ
time are different.
ขวาเข้า
Just passing through.
ฝากดูแลป้อมด้วย
อาจจะเป็นเกมยาวๆไปเลยแล้วกันนะครับว่าเกมตามก็ พยายามเคลียร์คีพยายามทำนู่นทำนี่พยายามทำแล้วบางทีก็พลาดนะ
A thousand years of the blink of an eye to
ที่โดนดักพลาดตาย ลามก่อนขวาผมไม่รู้ว่ามีใครอยู่บ้าง
Hmm. A slice in time.
โอเคเคลียร์กลางด้วยกัน ไอ้ทางที่ดีอ่ะทางที่ดีเคลียร์ด้วยกันดีกว่านะครับผมก็รอมาแจมกับเพื่อน นี่ก่อนได้ปะ ตายดิตายดิตายบนเข้าบนเข้าเพื่อนบนเข้าบนเข้าบนเข้ากดถอยเลยกดบนบนบนเข้าบนเข้า บนเข้าเพื่อนไปแล้วนะ ถือว่ากูบอกแล้วนะเพื่อน
Calming vastness of the desert.
เคลียร์ก่อนนะ เอาไม่อาร์มไป ถ้าตัวบางตัวบางเอาไม่อาร์มดีมากนะครับถ้าเจอตัวแท้งหนาๆหรือว่าเราโดนแกล้งบ่อยๆดีเชื่อก็ตอบโจทย์แล้วแต่เพื่อนๆจะบิ้วในเกมเกมนั้นเลยนะจ๊ะ
Ultimate ยังไม่พร้อม
ไปต่อที่ดาบแดงเลยครับ
Just passing through.
ตรงนี้ก็สามารถแดดลมได้ละ วันนี้น่าจะเล่นหลุดๆหรือเปล่า
A slice in time.
นี่น่าเล่นหลุดๆหรือเปล่าโอ้โห นี่ขนาดเล่นหลุดเลยนะเกือบตาย <laughs> ไปโดน skill หนึ่ง ประมาณทีสองทีครับ ไม่เกือบขิด อาจจะดูแท้งๆหน่อยนะฝั่งตรงข้าม แต่ก็
Time to put these future alloys to use.
รุมเจ็บอยู่นะครับถ้ารุมก็ได้อยู่
Just passing through.
แต่เดี๋ยวถ้าไปสับพวกยีน่าที่ออกเกาะสะท้อนแล้วก็คอมโบเดียวก็ น่าจะไม่ตายครับ
A slice in time.
โอ้โหจะไปหาตัวหลังเขาหน่อยเสีย flicker นะครับเนี่ย
Just passing through.
ก็คือ พุ่มไม่น่ากลัวจัด เกมนี้พุ่มน่ากลัวจัด รอรับตัน
ในของเราถูกโจมตี
Just passing through.
อ่าโอเค จังหวะรู้สึกว่าจังหวะอ้อยตอนกระโดดลงอ่ะน่าจะมีจังหวะให้ทำสตันได้อยู่สักทีหนึ่งนะครับก็ จัดไปเมื่อกี้ได้อยู่ได้อยู่
Slice in time.
ถือว่าเขาเดินเกมโหดมากเลยครับโหดเลยอ่ะเรียกว่าโหดจัด คุณดูป้อมผมดิคุณดูป้อมผมดิ <laughs> คุณจะงอมเลยเนี่ย ใจเย็นเพื่อน
Ah, I miss the calming vastness of the desert.
เพื่อนก็ไม่อยู่โอ้เนี่ยจะโดนดัก จะไปช่วยเพื่อนเอลสูเดี๋ยวเอลสูก็แม่งปนอีก
ถอย
โอ้แต่อึดจริงอึดก็อึดอะ เอลสูกูไม่ไหวแล้วกดเฮ้ย เอลสูกดเฮ้ยนี่เอาเสียงเสียงให้ดู อารมณ์เสียงอารมณ์เสียงน่าจะประมาณนี้กด เฮ้ย
Think that space and time are different.
ไม่ได้ครับอืมไปช่วยแต่ว่า
กันบ้านก่อน
ยีน่าก็รู้เหลี่ยมมาดักไว้ก่อน
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มีได้ Dark Slayer แล้วปล่อยตรงกลางแบบนี้ผมคิดว่า น่าจะได้ป้อมกลางแบบไม่ยากนะครับไม่ยาก ฝั่งเราไม่เคลียร์คีแบบยากด้วย คือผมก็ เอ แอล อี แหละมันก็เคลียร์ไว้อยู่แหละ แต่ก็น่าจะได้ป้อมนี้แบบไม่ยาก
Can you hear me?
ลองดูก่อนแล้วกัน
I'm coming for you.
เคลียร์เลย ปึ๊บออกมาปั๊บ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 กลับมาดีนะไม่สับตรงนั้น สวน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ไอ้โถมโถมจัดเลย
ป้อมฝ่ายเราแตก
แปลกแล้วพี่
super creep จะถูกปล่อย
ยีน่ายีน่าฟิก ดาบแดงลูกพ่อสับไปกูทีไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจะตี โอ้ลาก่อนดาวฉัน เฮ้ยได้ไปส่ง ดาซี่อย่างเอาแล้วผมขอแล้วกันในจังหวะ ในจังหวะ ป่าดได้ที เออในจังหวะนี้ ในจังหวะนี้
A slice in time.
เอาเว้ย ตายตอนสิบสี่นาทียี่สิบฝั่งเขาเกิดมาทัน วิ่งมาก็อตเรียทันด้วยนะครับ อ่าก็เกิดไปเลยดีกว่าเงินเราก็เฮ้ยเยอะแล้ว นี่ตื่นเต้นเลยว่ะ เจอเกมเตือนแล้ว ใจก็ตึกตัก
The calming vastness of the
หัวใจมันเต้นแรง
A slice in time.
โอเค น่าจะมีวัดกันที่กอสเลียร์แน่นอนครับในเกมเกมนี้
Passing Here's your timely demise. Only a child would think that space and time are
จริงเคลียร์ซ้ายก่อนก็ดีนะครับซ้าย ไม่มีคนทำเลยผมต้องทำแทนนะไม่เป็นไร
A slice in time.
ยีน่าอยู่ตรงโน้นมีแค่อ้อยนะครับที่ยังไม่เห็น ใน minimap ต้องเคลียร์กลางครับ คือต้องแต่หาทางต้องเคลียร์ก่อนนะครับแล้วก็ต้องมีคนดูให้สักคนหนึ่ง ก็อยู่ใกล้ๆเพื่อนไว้เดี๋ยวเก็บ stack รอเล่นครับ ตัวที่ แม่งไม่มีตัวบางๆเลยกูโดน ไม่มีตังค์เลย ไม่ได้เซ็ตเคียวด้วยไม่มีตังค์ครับเมื่อกี้สองร้อยไม่พอที่จะซื้อเลยครับ
Just passing through.
ยังกู้อยู่วีวียังกู้อยู่
Here's your timely demise.
ฝั่งเขาก็ตายไปสองนะครับแต่ฝั่งเราตายไป สองเหมือนกันเสมอคู่แต่ในเรื่องของเลนเนี่ยฝั่งเขาได้เปรียบ
Put these future alloys to use.
จัดจัด ไปยีน่ายีน่ายีน่าเอ้ย อยู่กูเดินมาแถวนี้พอดีเขาจะเล็งตัวแบกเลยครับเอสุ วัดว่ะ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ย เฮ้ยโฟกัสก่อนได้ปะโฟกัสก่อนโฟกัสก่อนเพื่อน โอ้ เฮ้ย เกินไปน้อย มาดูตรงนี้ดีกว่าครับแต่ว่าเราได้ก๊อตมาแล้วนะเออเราเรายังได้ก๊อตอยู่ครับเมื่อกี้ เป็นทีเดียวมาที่เก็บให้ครับ เออ ว่ากูไม่ไหวแล้วต้นเกมมันเอากูจัดเดี๋ยวมากูไม่ไหวละ <laughs> มาอีกห้าวินาทีเราจะเกิดแต่ว่า ถ้าทิ้งก๊อตตัวนี้แบบไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้บาเล็กสักอันหรือว่าไม่ได้ป้อมเลย ยื้อไว้ผมคิดว่าแพ้นะครับ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
กูเอากลางเลยแล้วกันนี่ center นี่ โปเกมอน center ไปเลย ลุยกลางนะจบจบแล้ววัดวัด แรงบนแม่งวัดกันอยู่แล้ว หลุดมาหนึ่ง อ่า stack โอ้แล้วเพิ่งเห็น stack ผ่านเลยยี่สิบเอ็ดไอ้เชี่ยเกมนี้ไม่ได้ฟาร์มเลยโอ้โห เราโคตรยับแห่งแห่ง season อ่ารอกูรอตัวหลังเพื่อน ตัวหลังตาย ลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ตายลิกเตอร์ตาย ลุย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  ลุย เออเออ เฮ้ย กูยับมาทั้งเกมพี่ กูจบแล้วกูจบแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่อยากเล่นแล้วกูวันนี้กูนอนหลับแล้วกูไปนอนดีกว่า พอละ โอเค โอ้ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเพื่อนๆที่ขอแบบว่า <laughs> ให้ผมเล่นป่านะครับก็ประมาณนี้อาจจะดู แปลกๆผมก็เล่นป่าไม่เก่งเหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันแต่ว่าทำให้อยู่แล้วนะครับก็ถ้าใครชอบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอตัวลาท่านไปก่อนสวัสดีครับ โคตรโหดเลยวัน เกือบละ